เดี๋ยวผมจะดีดตัวอย่างนะครับลายค้างคาวกินกล้วยให้ฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการสอนนะครับ ประมาณนี้นะครับอดีตวนไปวนมาวนมาวนไป นะครับ จนคล่องนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ค่อยไปเข้ากับจังหวะเข้ากับจังหวะสามช่าก็ได้เข้ากับจังหวะกลองยาวก็ได้เข้ากับจังหวะ ลำเพลินก็ได้ได้ทุกจังหวะเลยนะครับ เราก็ปรับนะครับความเร็วเอานะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ มาเอาใจ คลอดนตรีไทย กันสักนิดหนึ่งครับเป็นการประยุกต์นะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ เพิ่งฝึกนะครับและก็เป็นลายที่คุ้นหูก็คือลายค้างคาวกินกล้วยนะฮะ มีไม่กี่ท่อนนะครับมีอยู่สามท่อนสั้นๆนะครับไม่ยาวมากผมก็ปรับโน้ตให้มันง่ายนะครับอ่ะมาดูท่อนที่หนึ่งมีอยู่สองบรรทัดนะครับ นะฮะ ลาซอนซอนซอนมี ซอนมี เลมี ซอนมี เลมีซอนมีเลโดเลมีอ่าบรรทัดที่สองก็เหมือนเดิมครับลาซอนซอนซอนมีซอนมี เลมีซอนมี เลมีซอนมีเลโดเลโด อ่ามันจะเล่นซ้ำสองเที่ยวเอาใหม่นะครับท่อนที่หนึ่งนะครับบรรทัดที่หนึ่งลาซอนซอนซอนมีซอนมี เลมี ซอนมี เลมีซอนมีเลโด เลมี บรรทัดที่สองครับ ลาซอนซอนซอนมี ซอนมี เลมี ซอนมี เลมีซอนมีเลโดเลโด อ่าต่อไปท่อนที่สองบรรทัดที่สามครับ เลเล มีเลโดเล มีเลโดทีลาซอนลาทีโด เล อีกทีครับเล เล มีเลโดเล มีเลโดทีลาซอนลาทีโดเล บรรทัดที่สี่ท่อนที่สองครับเลเล มีเลโดเล มีเลโดเลมี เลโดทีลาอีกทีครับ เลเล มีเลโดเลมีเลโดเลมี เลโดทีลา ท่อนที่สามครับลาลาโดลาซอนมีซอนมีลาซอนมีซอนมีซอนลาโดลา บรรทัดอ่าบรรทัดที่หกท่อนที่สามครับลาลาโดลาซอนมีซอนมีลาซอนมีซอน มีเลซอนมีมีมี นะฮะหรือเราจะเล่นสูงๆก็ได้ครับ ลาลา โดลาซอนมีซอนมีลาซอนมีซอนมีซอนโดลาลาลาก็ได้ ลาลาโดลาซอนมีซอนมีลาซอนมีซอนมีเลซอนมีมีมีก็เล่นสูงสลับต่ำเล่นสูงสลับต่ำเพื่อจะได้ดูมีมิติมากขึ้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่ ท่อนที่หนึ่งถึงท่อนที่สามนะครับหกบรรทัดรวดเลยนะครับลาซอนซอนซอนมีซอนมี เลมี ซอนมี เลมีซอนมีเลโดเลมี ลาซอนซอนซอนมี ซอนมี เลมีซอนมี เลมีซอนมีเลโดเลโด เลเล มีเลโดเล มีเลโดทีลาซอนลาทีโดเล เลเล มีเลโดเล มีเลโดเลมีเลโดทีลา ลาลาโดลาซอนมีซอนมีลาซอนมีซอนมีซอนลาโดลา ลาลาโดลาซอนมีซอนมีลาซอนมีซอนมีเลซอนมีมีมี อ่าประมาณนี้อ่าถ้าเล่นไหวขึ้นก็ ลาซอนซอนซอนมีซอนมีเลมีซอนมีเลมีซอนมีเลโดเลมีลาซอนซอนซอนมีซอนมีเลมี ซอนมีเรมีซอนมีเรโดเรโด เรเรมีเรโดเรมีเรโดทีลาซอนลาดีโดเร เรเรมีเรโดเรมีเรโดเรมีเรโดทีลา เรเรมีเรโดเรมีเรโดทีลาซอนลาดีโดเร เรเรมีเรโดเรมีเรโดเรมีเรโดทีลา ลาลา มีซอนมีลาซอนมีซอนมีซอนลาโดลา ลาลาโดลาซอนมีซอนมีลาซอนมีซอนมีเรซอนมีมีมี นะก็วนอยู่เงี้ย วนจนจนจน จนคล่องนะ ก็เดี๋ยวก็จะดีดได้เองนะครับ